สวัสดีครับ ผมอั่งเปารีวิวนะครับ วันนี้ก็จะมา ดูป้ายที่ประกอตวาดนะครับประกอตวาดภาษาญี่ปุ่นเป็นด้วยเหรอ
ได้
เหรอโหประกอตเขาวาดเป็นด้วยนะครับ นี่ ทั้งวาดรูปทั้งเขียนเป็นด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่คือป้ายญี่ปุ่นนะครับ มีคนด้วย นี่ ป้ายญี่ปุ่น อันนี้ก็คือราเมงที่ป้ากอตเขากำลังวาดอยู่นะครับ ป้ากอต อันนี้คือเส้นอะไรเนี่ย ที่คนเขากำลังดึง
เส้นราเมง
เส้นราเมงเหรอ
ใช่
อ๋อ อุ้ยน่ากินนะครับ นี่มีหมูมีสาหร่ายมีผักต่างๆน้ำซุปก็น่ากินนะครับอุ้ยแถมเส้นยังน่ากินด้วย นี่ก็น่ากินไปหมดเลยครับเนี่ย นี่นะครับให้ดูราเมง นี่นะครับราเมงนะครับ ที่ปรากฏเขากำลังวาดอยู่แต่ยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับผม นี่นะครับ ถ้ามีภาพสวยๆดีๆอีกนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครอยากได้ภาพสวยๆเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ บ๊ายบาย